Suphawut Thueanklang ครับ
นี่ครับ ลูกแบบนี้ไม่ได้เห็นนานแล้วครับลูกยิงของ Suphawut Thueanklang ครับบอล ฮุบเสียบสามเหลี่ยมเข้าไป โอ้โหยิงได้ยอดเยี่ยมครับ ในครึ่งหลังนี่แต่ละประตูของไทยนี่โอ้โหเหนือชั้นเด็ดขาดทั้งนั้นเลยนะครับ
โอ้แล้วยิง แบบนี้ครับซาเมนโตก็ยืนอยู่ตรงนั้นนะครับแต่ว่าไม่ได้
ไปวรุษครับ โอ้แล้วแทงมาโอ้โหลูกนี้เหนือชั้นจริงๆครับ Suphawut Thueanklang หมุนตัวยิงนะครับโอ้โห
โอ้ลูกนี้เซนบอลล้วนๆเลยครับเดี๋ยวดูอีกครั้งครับ วรุษวังสมแอลครับมองแล้วจ่ายขึ้นมานี่แหละครับโอ้โหพลิกตัวแล้วสะกิดบอลให้มันข้าม
ใช้ปลายเท้านี่ดีดนิดเดียวครับดูครับ
เอลิเก้ครับ โอ้ลูกนี้ ทั้ง สวยสดงดงามแล้วก็โอ้ครบเครื่องครับ
เล่นต่อไม่ได้บอลมาที่ก้องล่าก้องล่ายิงติดแล้วซ้ำเรียบร้อย